ความคิดของเราแต่ตอนนี้อาจารย์บอกว่ามันเป็นธรรมชาติแล้วสัมพันธ์กันโยงใยไปหมดเลยนะเป็นวัฏจักรตามที่อาจารย์ว่า ยอมรับอย่างนี้ป่ะ แวดวงนักอนุรักษ์ทั้งหลายเนาะ เห็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้หรือเปล่า ผมถามถ้างั้นเนี่ยนะเขื่อนแม่วงเป็นธรรมชาติหรือเปล่านี่ผมถามให้เลยอาจารย์ <laughs> ถามนำให้เลยตรงเขื่อนแม่วงนี่เป็นธรรมชาติไหม นะครับ โรงงาน ทำกระดาษเนี่ยเป็นธรรมชาติหรือเปล่าเพราะเราก็บอกโรงงานทำกระดาษสร้างมลภาวะใหญ่โตมากเลยที่น้ำพอง แล้วตกลง มันยังไงอะ สิ่งที่มนุษย์กำลังเที่ยวทำสารพัดแต่อาจารย์บอกนิดนึงมนุษย์เราทำสารพัดเพื่อประโยชน์ของเรา แล้วลืมประโยชน์ของผู้อื่นแล้วทำให้ไอ้กลไกปกติมันบิดเบี้ยว ผมฟังคล้ายๆอย่างนั้นนะพอให้กลไกปกติมันบิดเบี้ยวหรือมันเสียสมดุล แต่ทุกคนก็บอกเอ้ยก็มนุษย์ก็มีธรรมชาติที่มีโลภอ่ะ
ครับ
ใช่ป่ะก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์ผมก็กำลังสนองโลภเพื่อผมจะหาตังค์ให้มากขึ้นมันก็เป็นธรรมชาติของผมเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ตกลงจุดพอดีของคำว่าธรรมชาติมันเป็นยังไง ขออาจารย์นิดหนึ่งนะฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่ถามตรงนี้ เพราะอะไร ผมพูดตกไปนิดหนึ่ง มนุษย์ ก็สัตว์หนึ่งชนิด
ใช่
มนุษย์เริ่มเกิดมาในโลกเมื่อล้านปีที่แล้ว
แล้วประกาศว่าตัวเองเป็นสัตว์ประเสริฐด้วย
แล้วเขาก็เพิ่มจำนวนตามปกติ ยัง สมัยนั้นเป็นโฮโมอิเร็กตัส นะครับเพิ่งเริ่มยืนตั้งหลังสันหลังตั้งตรงได้ แต่มนุษย์ยุคนั้นเนี่ยเขาดำเนินชีวิตสอดคล้องกับธรรมชาติ จนกระทั่งเมื่อหมื่นกว่าปีที่แล้วมันเริ่มโฮโมเซเปียน
ผมตกใจนึกจะโฮโมอื่น
ไอโฮโมเซเปียนคืออะไร คือมนุษย์ฉลาด รู้จักความฉลาดไหมครับ ความฉลาดมิติผมนะ มันคือศักยภาพพิเศษของสิ่งมีชีวิตนั้น ที่สามารถเอาเปรียบสิ่งอื่น ในการใช้ประโยชน์รอบตัวได้ เพราะฉะนั้น เมื่อเกิดมนุษย์ฉลาดขึ้นมา มันก็เริ่มคิดหาวิธีเอาเปรียบให้มันได้มากกว่าพืชมากกว่าสัตว์ตัวอื่นๆไม่ใช่กินอิ่มแล้วก็พอ มันเริ่มหาวิธีสะสมเริ่มหาวิธีกอบโกยแล้วยิ่งมนุษย์ฉลาดพอเริ่มมีความรู้เข้าไปใหญ่ มันยิ่ง double เพราะอะไร รู้จักความรู้ไหมครับ ความรู้ มันเป็นตัวส่งเสริมให้มนุษย์ฉลาดนั้นอหังการ ตอนที่เป็นมนุษย์ นะครับ แล้วเป็นมนุษย์ฉลาดแต่ไม่มีความรู้ แล้วทำไมเขาอยู่รอดมาได้จนถึงวันนี้เพราะเขาใช้ปัญญา
ครับ ครับ
ในการใช้ปัญญานั้นเขาจะพิจารณาสิ่งรอบตัว แล้วก็ทำอย่างไร ถึงจะให้อยู่กับสิ่งรอบตัวได้ ทำยังไงจะให้คนไทยซึ่งอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมอยู่กับน้ำท่วมได้อันนั้นมันเป็นปัญญา แล้ว พอมาระยะหลัง เราเลิกให้ความสำคัญกับปัญญาเราเลิกที่จะสอนคน ให้รู้จัก อริยสัจสี่ เลิกให้หาต้นเหตุเลิกให้หาสมุทัย เราสอนอย่างเดียวว่า how to
ครับ
สอนแต่เทคโนโลยีสอนแต่วิธีที่จะไปควบคุมมัน
ครับ
สอนแต่วิธีที่จะกำจัดมันเราต้องเอามันให้อยู่
ครับ
แล้วเราก็เอาอยู่ได้แน่ และผลเป็นยังไงครับ
เห็นเอาไม่อยู่สักเรื่อง
ก็ใช่ไง เพราะว่ามันขาดนิดเดียว
ประกาศว่าเอาอยู่แล้วอีก2 วันก็มาประกาศขอโทษ
ใช่ครับ
อยู่อย่างเงี้ยหลายรอบแล้ว
เห็นไหมฮะ นั่นคือปัญหาที่โลกมันเกิด
ครับ
แล้วแย่หนักยิ่งกว่านั้น เรายิ่งเข้าใจผิดอย่างหนัก ว่ามนุษย์ฉลาดนั้นเป็นผู้ที่จะกู้โลกได้ เราก็ไปส่งเสริมเอามนุษย์ฉลาดทั้งหลายเนี่ย เข้ามาช่วย
ครับ
ทำอะไรต่ออะไรสารพัด แต่คนที่มีปัญญาคนที่ดีเราเหยียบจมดินไปเลย
ขอ
คือบรรพบุรุษที่เขามีวิถีชีวิตที่สอดคล้องมาตลอดเขามีชีวิตที่อยู่กับป่าแล้วป่ามันงามขึ้น เห็นไหมฮะเขา
ครับ
มีชีวิตที่อยู่กับน้ำแล้วน้ำมัน มีความสุขมาก
ครับ ตอนนี้ผม
นั่นคือปัญหา
อยากจะกลับมาที่ท่านอาจารย์นะครับตะกี้เนี่ยพระอาจารย์บอกว่าธรรมะมี4ความหมายแล้วก็เริ่มด้วยในตัวที่หมายความถึงสภาวะธรรมคือตัวธรรมชาติคือสภาวะธรรมผมก็กลับไปที่อาจารย์ยงยุทธเพื่อไขเรื่องนี้นะอาจารย์จะช่วยเติมยังไงเรื่องความหมายเรื่องนี้
เดี๋ยวตอนนี้นิดนึงที่ อาจารย์และหมอนะว่าถ้าเราจะพูดอย่างนี้ได้ไหมว่าที่ว่าทุกสิ่งเป็นธรรมชาติเนี่ยมันมีหลายระดับ ธรรมชาติจากพื้นฐานขึ้นมาแล้วก็เอาธรรมชาตินั่นเองเนี่ยมาผสมปรุงแต่งกัน เป็นธรรมชาติที่ พัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่จะเรียกว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะอย่างนี้ไมโครโฟนที่เราใช้อยู่เนี่ยมันก็มาจากธรรมชาติใช่ไหมโดยที่มาของมัน มันก็เป็นธรรมชาติที่เกิดมาจาก คนเนี่ย มีความคิดผสมปรุงแต่งอะไรขึ้นมาก็สูงขึ้นสูงขึ้นจนกระทั่งเราลืมไปเลยว่านี่คือธรรมชาติ จะอย่างนี้ได้ไหมฮะโดยสมมุติแล้วเนี่ยเราเข้าใจอย่างนั้นไง ว่าอะไรที่มันอยู่เกิดเองต้นไม้อะไรที่เกิดขึ้นเองอย่างนี้เรียกว่าธรรมชาตินะแต่ว่าไอ้สิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมาผสมปรุงแต่งขึ้นมาเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงขึ้นมาแล้วเนี่ยอันนี้คือ ต่างไปจากธรรมชาติเดิมนี่โดยสมมุติไง
แต่ก็เป็นธรรมชาติ
แต่โดยจริงๆแล้วก็มาจากอย่างนั้นใช่ไหมเพราะจะมาผสมกันเนี่ยที่อาจารย์อธิบายวัฏจักรเนี่ยเยอะแยะเลย
ครับ
โดยที่มามันเป็นอย่างนั้นนะแม้แต่กระดาษนี่ชัดเจนใช่ไหมฮะที่เป็นอะไรซึ่งเรามองไม่เห็นไงเพราะมันเป็นกระดาษแล้วอ่ะ แต่เอาเป็นว่าเป็นความเข้าใจกันแล้วกันว่ามีสองอย่าง
ครับ
ที่ ดินน้ำสายลมแสงแดดอะไรทั้งหลายที่มีอยู่รอบตัวเรานี้ต้นไม้ใบหญ้าทั้งหลายที่อยู่รอบตัวเรานี้เนี่ยเป็นธรรมชาติดั้งเดิมนะฮะที่เกิดขึ้นโดยที่เราอาจจะไม่ได้ไปวุ่นวายมันเกิดขึ้นมาอย่างนี้กับส่วนที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาทีนี้อย่างนี้ที่อาจารย์บอกว่าจะอยู่กันอย่างกลมกลืนได้อย่างไรใช่ไหมคนสมัยก่อนเนี่ยเขาอยู่กับธรรมชาติใช้ชีวิตกลมกลืนกับธรรมชาติซึ่งอันนี้ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลเข้าพรรษา แม้แต่ที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติให้พระภิกษุต้องอยู่จำพรรษาที่ใดที่หนึ่งเนี่ยก็คือการที่พระองค์ต้องการให้ทำอะไรกลมกลืนธรรมชาติหรือสมคล้อยกับธรรมชาติ เพราะว่าฝนฟ้าตกใช่ไหมฮะมีพระยังเดินอยู่ตาม ทุ่งนาเหยียบข้าวกล้าในนาเขาเสียหายยังหยุดอยู่กับที่ก่อนให้ฝนหายก่อนก็เดินทางไปเผยแผ่ธรรมะต่อไป เนี่ยคือทำให้กลมกลืนคล้อยกับอยู่กับธรรมชาติได้
ให้กลมกลืน
อย่างนี้
เมื่อสักครู่นี้อาจารย์ได้โยนเรื่องเข้ามาที่ท่านอาจารย์พุทธทาสนะครับว่าท่านให้นิยามความหมายเรื่องธรรมะไว้4ความหมาย เมื่อ10 ปีก่อนที่พี่สืบ นาคเสถียรยิงตัวตาย อาสาฬหบูชาเทศนาของพุทธทาสเนี่ย ก็แถวๆกรกฎาคมสิงหากันยาเนี่ยแหละครับปี 23ท่านอาจารย์พุทธทาสแสดงธรรม ซีรีส์พิเศษชื่อว่าธรรมะคือเรื่องของธรรมชาติ แล้วท่านอธิบายเรื่องอันนี้จะผมขอความรู้นะครับแล้วท่านมาแลกเปลี่ยนได้ ท่านอธิบายเรื่องของสภาวะธรรมที่อาจารย์บอกธรรมะคือตัวธรรมชาติเนี่ยท่านอาจารย์ใช้คำนี้นะครับบอกว่า คำว่าเป็นธรรมและอาธรรมทั้งสองอย่างล้วนเป็นธรรมชาติ อาธรรมก็ถือเป็นธรรมชาติของฝ่ายอาธรรม เป็นธรรมชาติของคนที่ ก็อาธรรมอะพวกอาธรรมมันก็มีธรรมชาติของเขา ท่านบอกว่าธรรมะและอธรรมล้วนเป็นธรรมชาติเพียงแต่ว่าฝ่ายธรรมะนั้นเนี่ยเป็นฝ่ายบวก ฝ่ายอธรรมเนี่ยเป็นฝ่ายลบ แล้วท่านยังย้ำอีกนะว่าทั้งธรรมชาติและที่ผิดธรรมชาติ ก็ ล้วนอยู่ใน วัฏจักรแห่งธรรมชาติ ทั้งธรรมชาติและผิดธรรมชาติอาจารย์สุรศักดิ์ช่วยขยายหน่อยช่วยขยายให้หน่อยดิ
นี่ไง ก็รวมหมดแล้วไงเพียงแต่ว่าแบ่งเป็นฝ่ายดีฝ่ายไม่ดีนะฝ่ายบวกฝ่ายลบใช่ไหมฮะหรือว่าเป็นสัมมาทิฏฐิกับมิจฉาทิฏฐินะฮะก็เป็นธรรมทั้งนั้นแหละแต่ว่าเขาเรียกก็ใช้ศัพท์เรียกไปว่า ถ้าไม่ใช่ถ้าผิดธรรมเนี่ยก็ไม่ดีเนี่ยก็เรียกอาธรรมเอาอ่างเข้าไปหรือว่ากุศลธรรมกับอกุศลธรรมเนี่ยอย่างนี้เป็นต้น นะฝ่ายบวกฝ่ายลบฝ่ายดีฝ่ายไม่ดีเนี่ยก็แบ่งแยกกันไปอย่างนั้นแต่ว่าจริงๆนี่คือธรรมทั้งหมดเลย เหมือนอย่างที่สวดศพไงกุศลธรรมากุศลธรรมาอะไรใช่ไหมทั้งหลายทั้งอะไรอะไรก็ทำทั้งนั้นเลยนะคือทุกสิ่งไม่ยกเว้นอะไรเลยเนี่ยก็เรียกว่าเป็นธรรมทั้งนั้น แต่อีกอย่างหนึ่งนะฮะคำว่าธรรมก็เราทราบดีว่ามาจากธระที่ว่าทรงไว้ หมายถึงว่าทรงผู้ปฏิบัติไว้ไม่ให้ตกไปในที่ต่ำที่ชั่ว อันนี้ไงที่คุณหมอมาโยงว่าเอ๊ะทำไมคริสตธรรมเห็นไหมฮะพอมาเป็นคำสอนในทางศาสนาแล้วก็ต้องสอนให้ทำดีใช่ไหม ทรงไว้ในสิ่งที่ดีที่งามที่สูงไม่ตกเป็นสู่ที่ต่ำหรือที่ชั่ว อันนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะโดยความเข้าใจกันไง
ครับ
ว่าถ้าเรียกว่าเป็นธรรมเนี่ยเราก็ โดยแนวโน้มส่วนหนึ่งก็ต้องนึกเป็นในส่วนที่ดีที่สูงอยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่ธรรมะเนี่ยเราก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี นี่อีกสมมติหนึ่งนะที่น่าสนใจ
หลายคนอาจจะงงผมเนี่ยตอนแรกๆพอบอกว่าที่อธรรมก็ถือว่าเป็นธรรมชาติ ที่ผิดก็ถือว่ายังเป็นธรรมชาติอยู่ ผมเนี่ยมาถึงบางอ้อเมื่อท่านอาจารย์มาถึงนิยามความหมายที่สองซึ่งอยากจะให้อาจารย์สุรศักดิ์ช่วยขยาย ท่านอาจารย์พุทธทาสบอกว่าธรรมะเนี่ยมีสี่ความหมายแต่ทีนี้ผมชวนไขเรื่องความหมายที่หนึ่งนะฮะธรรมะคือสภาวะธรรมหรือ สิ่งที่เห็นเป็นอยู่ความจริงมีทั้งบวกและลบ ธรรมชาติก็มีทั้งด้านบวกและด้านลบใช่ไหมครับ แต่ท่านอาจารย์พุทธทาสบอกว่าทุกอย่างเนี่ยหนีไม่พ้นความหมายที่สองคือกฎของธรรมชาติ กฎของธรรมชาติที่ว่านี่คืออะไรครับอาจารย์
ธรรมชาติก็ ทำดีก็ได้ผลได้ทำดีดีทำชั่วชั่วทำอย่างไรได้อย่างนั้น นะหรือว่ากฎของธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนนี่กฎของธรรมชาติ
นี่กฎธรรมชาติภาษาพระ
นี่แหละ
ภาษานักวิทยาศาสตร์กฎของธรรมชาติว่ายังไงหรือนักยามีอะไรจะแลกเปลี่ยนผมดูท่านประธานบริษัทกระดิกนิ้วหลายรอบแล้ว ครับ
ในทาง พืช
ในฐานะนักพฤกษศาสตร์
ในทางพืช กฎ ของธรรมชาติ ก่อนที่จะเข้าใจกฎเราต้องเข้าใจธรรมชาติของชีวิต ลูกไม้ทุกเมล็ด มันจะเติบใหญ่ไปจากดิน สุดท้ายก็ต้องล่วงลงสู่ดิน ทุกสรรพสิ่ง เกิด จากไม่มีอะไรเลย สุดท้ายก็กลับมาสู่ไม่มีอะไรเลย นั่นคือกฎของไม่ใช่นั่นคือธรรมชาติของชีวิตเฉพาะชีวิตครับ แต่ถ้าเป็นกฎของธรรมชาติ ที่จะให้ทุกชีวิตทุกวัฏจักรหมุนไปด้วยกันตามฟันเฟืองของธรรมชาติ กฎของธรรมชาติ ดิน ทำหน้าที่หล่อเลี้ยงทุกสรรพสิ่ง ทุกสรรพสิ่งเจริญไปจากดิน แต่ดินไม่เคยเรียกร้อง สิ่งที่ตนเองหล่อเลี้ยง ในที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ต้องกลับไปสู่ดิน เพราะฉะนั้น ดินหรือแม่ธรณีคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต แล้วถ้าชีวิตทุกชีวิตดำเนินไปตาม วิถีของแม่ธรณี เราก็คงไม่มีใครเดือดร้อน แต่ที่เราเดือดร้อนเพราะเราเข้าใจว่า เมื่อฉันมีความรู้ ฉันสามารถทำให้ชีวิตเป็นอมตะ
ครับ
เมื่อต้องการทำให้ชีวิตอมตะ เมื่อคนจะตายเราก็ไม่ยอมให้ตาย เมื่อคนจะเกิดเราก็จะไม่ยอมให้เกิด เพราะฉันจะอยู่ยั่งยืนไปในโลกตลอดกาล
ผมนิดเดียวผมมีความเห็นแย้งเดี๋ยวขอคำถามหรือคำแลกเปลี่ยนจากท่านทั้งหลายเลยนะครับในช่วงนี้เผื่อว่าผมพาไปผิดทิศผิดทางแล้วไม่ถูกใจท่านนะครับแต่ประเด็นที่ผมอยากถามคือท่านอาจารย์บอกว่ากฎของธรรมชาติในภาษาพระคือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ท่านอาจารย์ก็บอกว่าถ้าทางของพฤกษศาสตร์แล้วก็คืองอกงามเติบโตแล้วก็ตายไปคืนสู่ดินทั้งนั้น ท่านมีชีวิตไปทำไมเนาะตายซะดีกว่าดีไหมเนี่ยพี่สืบถึงได้ยิงตัวตายซะเลยหมดเรื่องหมดราวนะครับคืออันนี้มันมีความคิดแย้งอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะทำไมกฎทำไมมันเศร้าอย่างนั้นน่ะ ทำไมกฎมัน หนีไม่พ้นนะไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น แล้วเราจะปล้ำกันไปทำไม
ขอไปฮะวันนี้อาจารย์คุณหมอกำลังจะสนับสนุนคำกล่าวที่ว่ามีลมก็มีเรื่องหมดลมก็หมดเรื่องใช่ไหม
ถามเล่นๆนะฮะ ไม่ทราบไม่คือ
<laughs> จะอยู่ไปทำไมใช่ไหม
ผมชวนคิดแทนไง
จะอยู่ให้มีเรื่องทำไมใช่ไหม
ชวนคิดแทน แล้วชวนคิดแทนไง ตกลงอาจารย์ช่วยขยายต่ออีกนิดได้ไหมเพราะว่า นี่ผมพูดแบบตอนเด็กๆเลยนะ เวลาได้ยินคำสองอย่างเนี้ยผมจะรู้สึกว่า ถ้างั้นเราจะดิ้นรนไปทำไม เราจะ
ขออภัยนะ
ทำการอนุรักษ์ไปทำไมนี่ผมถามเล่นๆนะก็ไหนๆมันก็ไปอย่างนั้นของมันก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามธรรมชาติใครโลภก็โลภไปใครกินก็กินไปใครทำก็ทำไป
เมื่อกี้นี้อาตมาพูดถึงอีกกฎหนึ่งนะที่ว่า
นี่ผมถามเล่นๆ ครับผม
อนิจจังทุกขังอนัตตา นะก็คือเป็นทุกข์ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็ไม่ใช่ตัวตน นะนี่ก็เป็นกฎของธรรมชาติเหมือนกันในของเป็นของผสมปรุงแต่งไม่ใช่ตัวตน เพราะตราบใดที่เรายังมาผสมปรุงแต่งอยู่ในโลกนี้ที่เราพูดกันว่ายังเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะสงสาร ก็คืออยู่ในกองทุกข์นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยเขาไม่กลัวตายแล้วนะทุกวันนี้ เพราะกลัวเกิดนะฮะ เพราะมีเกิดจึงมีตายใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่อยากเกิดแล้วบอกขอชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ซึ่งนั่นหมายถึงพระอรหันต์นะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้แน่นอนเลยที่หมอพูดเนี่ยบอกว่าแน่นอนฮะอยู่เนี่ยก็อยู่กัน อยู่ในกองทุกข์นี่แหละเราจึงต้องบริหารจัดการที่อยู่อย่างไรให้ไม่เป็นทุกข์มากเกินไปไง แล้วถ้าใครสามารถปฏิบัติได้ดีนะมันก็เลื่อนขั้นขึ้นไปจนกระทั่งสามารถพ้นไปจากวัฏสงสารนี้ได้ คือในทางพุทธศาสนาวัฏสงสารไม่ใช่ เวียนว่ายตายเกิดนะฮะเกิดชาตินี้อยู่แล้วก็ตายไปแล้วเกิดชาติหน้าอย่างนี้นานเกินไป นะแต่หมายถึงการวนเวียนท่องเที่ยวอยู่ในสามเรื่องกิเลสกรรมแล้วก็วิบากเกิดกิเลสลงมือทำคือกรรมได้รับวิบากผลของกรรมแล้วไม่เข็ดเกิดกิเลสซ้ำใหม่ลงมือทำอีกนี่เป็นวงจรอุบาทของชีวิต เหมือนอย่างที่เขาโฆษณาเบียร์ยี่ห้อหนึ่งนานมาแล้วความสุขที่คุณดื่มได้ เนี่ยหลอกผู้ใหญ่ผู้ชายผู้หญิงนี่หลอกเด็กด้วยเด็กไปดมเลกเกอร์ทินเนอร์เกายางเสพยาบ้าวันนั้นเป็นความสุขที่ผมดมได้ถูกจับเป็นแถวเลยใช่ไหมฮะถ้ามันดื่มได้จริงแล้วมีความสุขจริงดื่มแล้วมีความสุขจริงแก้วเดียวขวดเดียวต้องหยุดนี่ก่อนจะดื่มกระวนกระวายอยากจะดื่มพอจะหมดแก้วเป็นกังวลว่าจะหมด อยากอีกต้องหามาใหม่อีกไม่รู้จักจบจากสิ้นนี่แหละคือวัฏสงสาร เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มต้นเรารู้แล้วว่าวงจรเป็นอย่างนี้กิเลสกรรมวิบากก็ตัดวงจรเสียสิก็คือลดละเลิกกิเลสจะได้ไม่ต้องลงมือทำกรรมไม่รับผลของกรรมอีกต่อไปภิกษุหรือภิกขุคุณหมอก็ทราบดีว่าภาษาคนเนี่ยอาจารย์นะก็คือผู้ขอใช่ไหม ใช้ขึ้นมาก็ออกขอนำภาษาคนแต่ภาษาธรรมะคือผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสาร
ครับ
จึงเริ่มต้นที่ตัดวงจร พยายามควบคุมลดละเลิกกิเลสให้ได้อย่างนี้ เนี่ยเพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังอยู่ในโลกนี้ ที่รณรงค์สู้อะไรวันนี้อยู่ในกองทุกข์ทั้งนั้น
ครับ
พอได้ไหมฮะ
เชิญครับ เชิญท่าน ส่งไมค์ให้มีใครอยากจะ ถามหรือจะเสริมหรือจะเติม
ท่านจะพูดอะไรพูดไปแล้วอย่ามายุ่งกับฉันเลย
พอดีเราใช้เวลามาประมาณครึ่งชั่วโมงเชิญครับมีคนยกมือ คือโจทย์ตอนนี้คือตกลงธรรมชาติคืออะไรแน่ แค่ไหน
ก็ขอแลกเปลี่ยนนิดหนึ่งนะคะบังเอิญ